อนาคตขององค์การขับขี่ในเมืองได้มาถึงแล้ว และวันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งสู่หนึ่งในสกูตเตอร์ที่หรูหรา ทรงพลังและสมบูรณ์แบบที่สุดในยุคปัจจุบัน ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของรถใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือสกูตเตอร์สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด Suzuki Burgman 400 ปี 2026 ในสีขาวอันโดดเด่น หากคุณคือคนที่หลงใหลในสกูตเตอร์ที่รวมเอาสไตล์ สมรรถนะความสะดวกสบายและความทันสมัยเข้าไว้ในคันเดียว คุณมาถูกที่แล้วอย่าลืมอยู่กับเราจนจบและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม WA Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวจัดเต็มแบบนี้ Suzuki Burgman 400 เป็นสกูตเตอร์ที่ถูกยกให้เป็นผู้บุกเบิกในตลาดแม็กซี่สกูตเตอร์เสมาอามา เพราะมันผสมผสานความสะดวกของสกูตเตอร์เข้ากับความหรูหราและความสามารถในการเดินทางไกลแบบมอเตอร์ไซค์ touring รุ่นปี 2026 นี้ Suzuki ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่ สมรรถนะที่อัปเกรดและสัมผัสระดับพรีเมียมที่ทำให้มันโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม เริ่มกันที่การออกแบบเพราะทันทีที่คุณเห็น Burgman 400 สีขาวในโชว์รูมมันดึงดูดสายตาอย่างรุนแรงตัวถังที่มีเส้นสายโค้งไหลลื่น ดีไซน์แบบแอโรไดนามิกและหน้าตาที่ดุดันทำให้สกูตเตอร์รุ่นนี้แตกต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไป ไฟหน้าคู่ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมไฟ LED Daytime Running Light ช่วยเสริมบุคลิกที่ทันสมัยและมั่นใจ สีขาวยิ่งทำให้เส้นสายทั้งหมดคมชัดและหรูหรายิ่งขึ้น กระจกบังลมด้านหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อช่วยให้การลู่ลมและการป้องกันลมในความเร็วสูงดียิ่งกว่าเดิม เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะสัมผัสได้ถึงสัดส่วนที่แท้จริงของ Maxi Scooter Burgman 400 ไม่ใช่สกูตเตอร์ขนาดกระทัดรัดแต่เป็นสกูตเตอร์ที่ยาวกว้างและนั่งสบายเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางบนถนนไฮเวย์ เส้นสายด้านข้างไหลไปจนถึงท้ายรถที่ติดตั้งไฟท้าย LED ทันสมัยให้ความรู้สึกหรูหรา เบาะนั่งยังคงเป็นจุดแข็งของ Burgman 400 รุ่นปี 2026 เบาะกว้างและนุ่มรองรับท่านั่งสบายๆสำหรับการเดินทางไกลคนขี่จะได้ท่านั่งตรงมีพื้นที่วางขากว้างขวางส่วนผู้ซ้อนก็สบายไม่แพ้กันเพราะเบาะแบบสเต็ปมีที่จับแข็งแรง การจัดวางพื้นที่พักเท้าก็ช่วยให้สามารถเลือกท่านั่งได้หลากหลาย จะนั่งตรงในเมืองหรือเหยียดขาออกเวลาขับบนถนนไกลๆก็ทำได้ลงตัว พื้นที่เก็บของก็เป็นจุดเด่นเช่นกัน ช่องเก็บใต้เบาะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ และยังเหลือพื้นที่สำหรับของใช้อื่นๆ ด้านหน้าเองก็มีช่องเก็บของเล็กๆ ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันถือว่าสะดวกมากสำหรับคนเมืองเพราะไม่จำเป็นต้องสะพายกระเป๋าตลอดเวลา ในด้านสมรรถนะ Burgman 400 มาพร้อมเครื่องยนต์ 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ในรุ่นปี 2026 ให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งการเร่งต้นและแรงบิดกลางรอบเครื่องเดินเรียบและแรงอย่างต่อเนื่อง เวลาใช้งานในเมืองรู้สึกคล่องตัวและตอบสนองไว ส่วนบนถนนไฮเวย์ก็สามารถทำความเร็วเดินทางได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ CVT ทำให้การขี่ง่ายมากเพียงบิดคันเร่งก็พร้อมพุ่งไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวล เหมาะทั้งมือใหม่ที่ต้องการความง่าย และผู้มีประสบการณ์ที่อยากได้ความนิ่มนวลและต่อเนื่อง เครื่องยนต์ยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ทำให้ทั้งประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างและโครงสร้างได้รับการพัฒนามาให้สมดุลระหว่างความมั่นคงและความคล่องตัว ล้อหน้า 15 นิ้วและล้อหลัง 13 นิ้วจับคู่กับยางกว้างให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเลี้ยวโค้งหรือมุดในเมืองก็มั่นใจ ระบบกันสะเทือนแบบเทเลสโคปิกด้านหน้าและโช้คคู่ด้านหลังซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกติดตั้งดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้งหน้าและหลัง พร้อม ABS 2 ช่องสัญญาณเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน และยังมีระบบ Traction Control ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีบนถนนลื่น ทำให้ Burgman 400 เป็นสกูตเตอร์ที่ทั้งสบายและปลอดภัย ด้านเทคโนโลยีรุ่น 2026 มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอุณหภูมิภายนอกและอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ สามารถดูสายโทรเข้าข้อความและนำทางได้โดยตรงบนหน้าจอถือเป็นการผสมผสานความทันสมัยกับความสะดวกที่ใช้งานง่าย ในเรื่องความประหยัดน้ำมันถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ 400 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ Burgman 400 ให้ตัวเลขที่คุ้มค่าเพราะระบบหัวฉีดถูกปรับจูนมาอย่างดี ใช้งานในเมืองก็ประหยัด ขี่ทางไกลก็ยังคงได้กำลังเหลือเฟือ ลองนึกภาพการใช้งานจริงในเมืองคุณจะได้ท่านั่งที่โปร่งสบายระบบเกียร์ CVT ช่วยให้ควบคุมง่าย และแรงบิดที่ตอบสนองทันใจทำให้การขี่ในสภาพรถติดไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ ขณะที่บนถนนไฮเวย์คุณจะสัมผัสได้ถึงเสถียรภาพความเงียบและความสบายที่ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่าย สีขาวที่ใช้ในรุ่นนี้ทำให้ Burgman 400 ดูหรูหราราวกับสกูตเตอร์ระดับผู้บริหาร ดึงดูดทั้งผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ชอบความล้ำสมัย และมืออาชีพที่มองหาความหรูหราผสมความสะดวก ราคาในประเทศไทยถูกตั้งให้อยู่ในกลุ่มพรีเมียม แต่เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะคุณไม่ได้ซื้อแค่สกูตเตอร์ แต่คุณซื้อไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตประจำวันและการเดินทาง การควบคุมก็ถูกปรับให้สมบูรณ์แบบ แฮนด์บาร์อยู่ในตำแหน่งที่พอดี กระจกมองหลังให้มุมกว้างและชัดเจน ปุ่มควบคุมต่างๆ จัดวางใช้งานง่ายการขี่นานๆไม่มีอาการล้าเสียงเครื่องยนต์เงียบและนุ่มนวลทำให้การเดินทางรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อเทียบกับคู่แข่ง Burgman 400 โดดเด่นด้วยความสมดุลบางรุ่นใหญ่เกินไปจนไม่คล่องในเมือง ขณะที่บางรุ่นเล็กเกินไปจนขี่ทางไกลไม่สบาย แต่ Burgman 400 คือจุดลงตัวที่สุดทั้งใหญ่พอที่จะมั่นคงและหรูหรา แต่ก็ยังคล่องตัวพอที่จะขี่ในเมืองได้ทุกวัน Suzuki ยังพัฒนาไฟส่องสว่างในรุ่นนี้ให้ครบชุด ไฟหน้าเลดให้ความสว่างกว้างและชัดเจนตอนกลางคืน ไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็ใช้เลดเช่นกันทั้งปลอดภัยและดูทันสมัย สำหรับสาย touring ก็มีอุปกรณ์เสริมมากมาย เช่นกระจกบังลมสูงที่จับอุ่นมือและกล่องเก็บสัมภาระเพิ่มเติมช่วยให้ปรับแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์การใช้งาน เมื่อสรุปทั้งหมดแล้ว Suzuki Burgman 400 ปี 2026 สีขาวไม่ใช่แค่สกูตเตอร์แต่มันคือการประกาศตัวตนแห่งความหรูหรา ความสะดวกสบายและสมรรถนะระดับสูงไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบาะระบบความปลอดภัยหรือเทคโนโลยีทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด หากคุณกำลังมองหาสองล้อที่รวมความสบาย สมรรถนะความล้ำสมัยและสไตล์เข้าไว้ในคันเดียว Burgman 400 ควรอยู่ในอันดับแรกของคุณ Suzuki ได้สร้างสกูตเตอร์ที่ไม่เพียงตอบโจทย์ แต่ยังเหนือกว่าความคาดหวังแทบทุกด้าน ขอบคุณที่ติดตามการรีวิว Suzuki Burgman 400 ปี 2026 ในครั้งนี้กับ WA Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวเต็มรูปแบบของรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์รุ่นใหม่ๆอีกมากมายแล้วพบกันในคลิปถัดไปขับขี่ปลอดภัยและสนุกไปกับทุกเส้นทาง